ครับก็วันนี้ ต้องมันโอฟ้านะ มันฟ้าวะ ครับก็วันนี้ตลาดนัด คลองถมวันจันทร์นะครับ ที่อำเภอไพศาลี เดี๋ยวดูบรรยากาศเนาะ ครับ ปึ๊บปึ๊บ ผมก็มานั่งตั้งนานแล้วก็ไม่ได้ถ่าย จนจะค่ำแล้ว <coughs> ก็โอเคขึ้นนะ คนก็เพิ่มขึ้นลูกค้าเพิ่มขึ้นแล้ว เริ่มไม่กลัวโควิดกันแล้วไง แต่นี่มันก็จะค่ำแล้วใกล้ค่ำแล้วเย็นแล้ว เมื่อกี้ผมมาผมไม่ได้ถ่าย ข้างในนะคนก็เริ่มบางแล้วเนาะ ครับ ข้างในเริ่มบางแล้ว มันจะค่ำแล้วจะมืดแล้ว มองเห็นอยู่เปล่า โอ้ มันมืดแล้วเนาะ <laughs> ดูบรรยากาศไปแล้วกัน เดี๋ยวผมถ่ายมุมสูงให้ดู อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะ เพราะมันใกล้ค่ำแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้ดู คนก็มาซื้อของกัน พอสมควรนะ ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนนี้ แทบไม่มีคนเลยไม่มีลูกค้าเลย มีแต่แม่ค้า อันนี้คนก็มาพอสมควรลูกค้ามาพอสมควร ครับ แต่นี้ก็เริ่มบางแล้วล่ะปกติตลาดนี่มัน5 โมงก็ มันเป็นเมื่อก่อนนี้มัน5 โมงเนี่ย แทบจะเก็บหมดแล้วนะ ตลาดนัดไพศาลีนะ แต่มาช่วงหลังนี่มันคนก็กลับจากทำงานอะไรกัน ก็เลยต้องรอแหละ พอดีปั๊มตัวนี้ก็มาทำใหม่เนาะแต่ก็ไม่ใหม่นะทำมาน่าจะ เป็นปีแล้วล่ะ ใกล้ๆปีแล้ว ก็ ดีเลยอ่ะ ตลาดนัดปั๊มน้ำมัน ครับ ครับนี่ตรงนี้ก็ไฟแดง สามแยก ถ้าตรงไปนี่ก็เป็นไปหนองไผ่ออกไปลพบุรีสระบุรีได้นะ หรือจะขึ้นไปทางในด่านขุนทดอะไรเงี้ย ขุนทดออกโคราช ได้ ครับ ถ้าออกขวามือก็จะไปท่าตะโก ก็ไปสายเอเชียออกขึ้นเหนือได้ ภาคเหนือครับ ส่วนเส้นนี้ก็ เพชรบูรณ์ ไปเพชรบูรณ์เนาะ ไม่รู้มืดอย่าง จะมองเห็นหรือเปล่า ปึ๊บโอ้ สลัวสลัวเลยเนาะ แต่ว่าจะถ่ายแค่นี้ก่อนมั้ง เพราะมันทำท่ามืดแล้วเนี่ย รถจะส่องไฟกันมาแล้ววะ เปิดไฟแล้ววะ ไฟมันเปิดให้อยู่ รถเขาส่องไฟมาแล้ว เปิดไฟกันละเปิดไฟหน้ากันแล้วมันเริ่มมืดแล้ว <laughs> เริ่มมารับกันละ แม่ค้าพ่อค้า กลับบ้านกันแล้วเนาะเริ่มกลับบ้านกัน เริ่มเก็บกัน เนี่ยเมื่อก่อนผมก็ ตัดไม้ยูคารถเอ Double A นะแบบนี้แหละครับ ไปจอดอยู่ในไร่เลย ป่ายูคาลิปตัส40 กว่าไร่บ้างตอนนั้นผมตัดนะ ตังค์ไม่เหลือ ถูกด้วยนะมันก็ไม่แพงเท่าไหร่ตันนึง1,000 กว่าบาท ค่าตัดค่าอะไรไปกินหมด ค่าตัดขนาดเข็นฟรีด้วยนะ เข็นฟรีแต่มันไม่เหลือ ครับผมว่าน่าจะมืดแล้วเนาะ มองไม่ค่อยเห็นหรอมั้ง ก็วิ่งกันดี นี่ครับไอ้นั่นก็จะออกไอ้นี่ก็จะเข้า ตรงผมซะด้วย เดี๋ยวมาโป๊ะเชะกัน ครับโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวผม กลับบ้านก่อน มืดแล้วนี่ โอ้ เอา โอเค
ไปคนหายไปไหน
นั่งตั้งนานลืมถ่าย ลืมทำคลิป ตลาดนัด ให้ FC ดูสักหน่อย
ก็ไม่ไปขายคนนี้ว่าเจ๊เก๋หายไปคนหมด
เอามาไงวันนี้
มา
เหรอ
มาอีกปิ่นสองคน
โอ
เสียไม่ได้มา
้เสียไม่ได้มาเนี่ย เออ ก็คือ กล้องตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ เมื่อก็ยังปรับความสว่าง
ไม่ต้องเซฟร้านนี้หมดร้านนี้จะทวดหมดไม่มี
ซื้อไหน มีป่ะ
ร้านจะทวดยังไม่มี
งูได้ไง ตรงนู้น
หมด
แล้วตรงนู้นมีป่ะ อ้าว ถ่ายได้ไม่กี่นาทีเนี่ย
หมด
เดี๋ยวไปตัดต่อ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมจะไปต่อช็อตให้ดูอีกทีแล้วกันนะแค่นี้ก่อน